สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
แม่นาพาเลาะเด้อจ้ะ มื้อนี้พ้อกันในเช้าวันที่ 18 เม.ย.67 เด้อจ้ะ พาพี่พาน้องเข้าป่าเด้อจ้ะมื้อนี้ พิกัดของเฮาบ้านหนองสร้างหอม ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลเด้อจ้ะ ป่าร้างเนาะ พาพี่พาน้องหาเห็ดจ้ะ พ่อนาเพิ่นก็ยืนเฝ้าไว้แล้วล่ะจ้ะ เห็ดระโงกบาน
เห็ดระโงกขาว
<laughs> เห็ดระโงกบานเลยจ้ะ สองดอกนี่ นี่ดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่ง ใหม่ๆ เนาะพ่อเนาะ
อุ้ย งาม
โอ้ย งามแฮงขนาดจ้ะ เอ้ย งามๆ พี่มาเอานี่ หักให้พอจะพออันนี้ พี่มาเอาดอกพี่นะ นี่ปลานี่ มาน่ะเด้อ เข้ามากก็ได้
มากก็พอแล้วเนาะ
แม่น อ้าว มาลุ้นกันต่อเด้อจ้ะ บัดนี้สิได้เห็ดหยัง บดดินบ่พอ อู้ ดอกบานน่ะเนาะ
บานเลย
สามเลยพอนะ สี่พุ่น
โอ้ เห็นเนาะ
สี่ดอกเลยจ้ะ
ดอกเป็นหมู่อยู่ตัว กำลังพอดีนะ บานพอดีเลย
อุ้ย ห่างหายมา <laughs> เป็นมื้อสองมื้อเลย พี่จะมาเอาทั้งอีกพอ สองอยู่นี่ อีกนี่ดอกหนึ่ง
โอ้
สองดอก
สองดอก สามดอกเนาะ
ฮะ รออีกเว้ย ลุ้นไป โอ้ พุ่นก็มีบ่ ฮะ โอ้ จักดอกเลยอยู่หั่นพอ
เห็นดอกนี่
เอา
แต่ละ โอ้ สีเหลืองเหลืองตัวนี้
เดี๋ยวเอาอันนี้ซะก่อนเนาะ จังเด็ดขา เออ เด็ดขาอันนั้นละ
ทั้งอีหยังเหลือง
อีหยัง อุ้ย ตุ่มเพิ่นตะพร ตุ่มก็มีเด้อจ้ะ
โอ้ ดอกหนึ่งเนาะ
เป็นหมู่อยู่เพิ่นอันนี้เนาะ เพิ่นหันบาน บานสามดอก ตุ่มดอกหนึ่งเลย เอ้า โอ้ รวมคู่กันซะ
เอา อุ้ย
นั่นงามอยู่เนาะ เป็นหยังละพอนี่
จังหวะนี้เลย
โอ้ย คือเป็นตาแสบแท้ โอ้ย เห็ดเผิ้งกระจรเพิ่นหวานบ่
ที่แม่นบ่จ๊ะ
อุ้ย ดอก
งามเนาะ
งามแฮง บดดินบ่พอ
บดดิน
ในอันนี้ดอกหนึ่ง
บดดิน
ข้างในนี่ดอกหนึ่งนั่นนี่ เออ นั่นละ ถอยมา นั่นละ นั่นละ ปิ่นออกละ ใบใหม่นั่น
อ๋อ
ไม่พีอีกดอกหนึ่ง พีดอกนี้งามงาม คือใบใหม่วะ
นั่นใบใหม่
เอ้ย บางอย่างเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มากับลูก เห็นอยู่ต่ำๆ จอดรถเลยบัดนี้
ครับผม
จ้า อัน
สวัสดีค่ะ สาวเล็กมักเลาะค่ะ
สาวเล็กมักเลาะเลยจ้ะ มานำกันกับแม่นะเลยจ้ะนี่ บางทีมาพ้อบักยาง หาเห็ดมา พ้อบักยาง เก็บบักยางเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ต่ำๆ อ่ะพอเก็บเลยพอ เอามีดบ่ เอาขวดน้ำในเด้อมันจังสิบ่ช้ำ
โอ้ควรมาโอ้สูตรมัน
<laughs> เด็ดขวดน้ำจ้ามันค่อยบ่ซ้ำ
โอ้แม่นบ่แม่
แม่นจ้ะ
ผมไปผมก็นำแตะหมากมันติ
ว้า
มันสมตัวละคันบ่มีอันนี้
บ่มีควรบ่ครับ
โอ้ยงามแฮง
มันว่าสุกๆ
บางคนเพิ่นก็น้อยน้อยสิเฮิมๆเพิ่นก็เก็บไปไว้นำได้เพราะว่าเพิ่นสิได้กินหลายมื้อเพิ่นว่า
ดากซอน
ดักซันซันซัน
ดากซอน
ดักฮ้อนบ่
ดากเหลือง
รากเหลืองๆหรือว่าหน่วยแก่ๆจัด แก่จัดจ้า
อ๋อนี่ก็
โอ้ยงามแล้ว กินแก่เมื่อยดีอยู่เด้อนี่ เก็บไว้อีกในพอนั่นสองหน่วยนั่นนั่น นี่เรื่องเหลืองนะแม่นหน่วยหน่อยแม่นนั่นหน่วยหน่อยทั้งถึงนั่นอีก
นี่บ่ นี่บ่
แม่น หิวหิวมากโอ้สุดยอดเลยเลย
พี่หน่วยหนึ่งเรื่องเหลืองนี่
ครับผม
อ่ะ เก็บ บ้านอื่นเพิ่นก็สิเอิ้นหมากยางคือเฮาหั่นตัว
มะยางพุ่นน่ะ
<laughs> มะยาง
<laughs> ถ้าภาษาไทยมันสิว่ามะยางเด้อนี่
เก็บไปกินสม สองดอกพอ
โอ้ยังงามอยู่เลยนะ
แข็งแกแดอยู่อ้าวบดดินเด้อจ้ะ เอาพอสองดอก มันแห้งเนาะเฮ็ดก็สิเริ่มสิเบิดสิไหวแล้วเด้อจ้ะ ท้องคือยังงามอยู่สามพุ่นนั่น
ไม่
นี่ ดอกนี่มาเบิ่งดอกนี่ <laughs> อ้าวแห้งก็เล่มไปเนาะ
แม่น
มาเอาเฮ็ดเผิง เฮ็ดเผิงสาดได้เฮ็ดเผิงหยังคือดอกหยังอู้
อุ้ย แม่น
เผิงสาดได้เผิงนกยูงว่ะ
เพิ่งทราบเพิ่งทราบ
บ่ฮะ เฮ็ดเผิงแดง ดอกก็บางบานได้เดี๋ยวนี้งามๆเลยเด้ นี่ เผิงแดงน้ำอ้อยพี่อันนึง นี่ โอ้ยสองดอกนี่งามขนาด โอ้ เจ้าเฮ็ดหยังมาลอยเลิกแถวบ้านนี่ ลงน้ำแล้ว <laughs> ทางผ่านเด้อจ้าน้ำนี่ หอดไหลลงน้ำก่อนว่าสั่นอ้าว สิได้ถึงเวลาลาพี่ลาน้องเด้อจ้าสิได้สรุปยอดเฮ็ดยอดใดเฮาได้แต่ว่าพอนาเราหอนเราลงน้ำก่อนเด้อจ้า ทางผ่าน มาเบิ่งยอดใดเฮาเลยเนาะ สองตาเพิ่นเด้อ <laughs> ตานี่เป็นเห็ดเด้อจ้ะ เห็ดบดดินเฮาก็ได้แน่เนาะ บานนี้ก็เป็นเห็ดระโงกบานก็ได้ สี่ดอก หากับตอกตูมเพิ่นก็มันก็เป็นเห็ดเผิงเนาะจ้ะ พอได้แกงอยู่จ้ะเห็ดสิเบิดเนาะ เพราะว่าดินมันแห้งแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ฝนบ่ตก
ฝนบ่ตกจักเทื่อหลังจากมื้อนั้น
2 อาทิตย์แล้ว
ตานี่เป็นหมากยางเนาะจ้ะเฮาพอกยางอยู่ข้างทางนั้นหน่วยสุกก็ห่วยกินเกือบเบิดแล้วเหลือแต่หน่วยเหิม บักอัน ยางหมูติ อ้าว ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้เด้อจ้ะ สิได้พ้อกับคลิปใหม่ๆของแม่นะว่ามื้อหน้ามื้อในแม่นะสิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินแบบใดเนาะจ้า แม่นะก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อจ้า คลิปนี้ลาพี่ลาน้องเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ